โอเค ต่อมาเรามาดูเซตสุดท้ายกันนะครับผม นั่นก็คือเซตกวางหรือว่า ราชาสองสวรรค์นั่นเองนะครับผม ดูยังไงก็ไม่ใช่ราชา ดูยังไงก็กวาง โอเค เซตกวางจะเหมือนกับลิงกระช่างน้ำตรงที่แถบมันจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผม รวมถึงแถบพลังเงาเราจะเปลี่ยนเป็นแถบน้ำแข็งเหมือนเซตน้ำแข็งด้วยนั่นเองนะครับผม โอเค อย่างแรกนะครับผมก็คือ ตัวพลังเงาของเราจะถูกเปลี่ยนเป็นตัวเกล็ดน้ำแข็งแทนเนาะ แล้วก็ดาวกระจายของเราจะมีอยู่ทั้งหมดสองโหมดนะครับผมก็คือโหมดหอกบินนะครับผมหรือดาบบินก็ได้ อันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่เป็นการปล่อยดาบไปเฉยๆแบบนี้ นะครับ โอเคต่อมานะครับผมก็จะเป็นพูดถึงแถบพลังเงากันดีกว่าเนาะ ดาวกระจายไม่ต้องไปสนใจมันมากนะครับผม โอเค ในแถบตรงตรงนี้นะครับผม ก็คือจะเป็น หอกตกมาจากด้านบนเนาะ เสือสร้างกรงแล้วก็ดาบน้ำแข็งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างโอเค นี่นะครับผมเสือก็จะเป็นการเรียกเสือมาคูลดาวของเสือจะไวมากนะครับผม จะไวกว่าของอันอื่นๆอีก อ่าประมาณนี้เลย นี่ ต่อมานะครับผมเป็นรูป กรงไอตัวกรงเนาะ ก็คือกดถอยหลังบวกเงาเนาะแบบนี้ ก็คือจะคล้ายๆของ Butcher แหละผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะเนาะใครที่เคยเล่นเซต Butcher นะ มันก็จะมีเอ่อเกจตรงนี้ขึ้นมาเนาะ อ่า ต่อมานะครับกดขึ้นบวกเงานะครับผมก็จะเป็นเรียกหอกน้ำแข็งลงมาเนาะ อ่า แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นดาบน้ำแข็งนะเมื่อเราทำการตีศัตรูโดยวิธีใดก็ได้นะศัตรูจะอยู่ในสถานะเยือกแข็งทันทีเลย แค่ชั่วคราวนะ ไม่ได้ตลอดไปนะนี่เห็นไหม เดี๋ยวสักพักมันก็จะแตก มา อึ๊บ เห็นไหมว่าหยดเลือดมันติดนะตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้ ดอกไม้ผมลืมบอกไปว่าสแต็กมันสูงสุดคือแปดเนาะ อ่านี่ไง มันถึงแปดพอดีเลย จัดไปเลย อย่าใช้เสือดาวตอน อย่าใช้ตะปบเสือดาวตอนที่เรากำลังอยู่ในสถานะไอ้เมื่อกี้นะ มันจะไม่คุ้มเอามากๆ อืม เยอะกว่าเมื่อกี้อีกนะ <laughs> เมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม ใช่ไหม รอบนี้ เก้าสิบ damage ปาไป หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้า เอ้ย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบ นะ ถือว่าเป็นเซตที่เก่งนะ เก่งใช้ได้เลย ส่วน tier เนี่ยผมไว้ที่ tier S เลยนะ เพราะว่าแค่เลเวลสี่นี่ก็ ก็โหดแล้วอะ